สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเต้ยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกดติดตามช่อง Drive by เต้ยนะครับ ตอนนี้ยอด Subscribe ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปพบ กับรถสวยๆมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกแห่งปีนะฮะ เดี๋ยวติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ ติดตามชมกันครับ อ่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่เจ้า Toyota Sienta นะครับ เป็น Toyota Sienta แต่งนะครับ อันนี้เป็นรถพ่อบ้านสายซิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครเป็นเจ้าของรถนะครับ ตามผมมาครับ อ่า
ครับผม
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บชื่ออะไรเอ่ย
อ่า ผมเบนซ์ พี ทู นะครับ หรือที่รู้จักกันก็คือ อ่าเบนซ์ Sienta Society Thailand ครับผม
อ่า น้องเบนนะครับอ่า
ครับผม
คันนี้ อ่ะ อธิบายหน่อยเป็น Toyota รุ่น Sienta ใช่ป่ะ
อ่า อันนี้
อ่าสเปคมันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็น Sienta V ครับผมผมเป็นโฉมเก่าปีหนึ่งหก
อืม ครับผม
อ่า ก็แปลงหน้าตาเป็นตัวโฉมใหม่นิดหน่อยครับผืม
อ มก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ไล่จากด้านนอกก่อนดีกว่านะว่าเบนซ์เนี่ยทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ
ครับผม
อ่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อน
อ่า เริ่มเริ่มเริ่มจากแรกเลยก็คือผมเปลี่ยนจากโฉมเก่านะครับ เป็นโฉมใหม่ก็คือเปลี่ยนหน้าชุดหน้ากระจัง
อ่าครับ อ่ากระจังหน้านี้นะ
ชุดหน้ากระจังเป็นของโฉมโฉม เอ็ม ซี โฉมปัจจุบันปีหนึ่งเก้าปีสองศูนย์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีติดโลโก้เป็นไฮบริด
อืม อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้อ่าเบิกศูนย์ครับเป็นของแท้อ่า
อ๋อ
ใส่นะครับ
อืม ครับ แล้วก็
แล้วก็ ฝากระโปรงชัดเลย
ที่เด่นชัดเลย
ฝากระโปรงคาร์บอน
อ่า
งาน เอฟ คอน จี ที ครับ
อืม แพงไหมเบนซ์
อันนี้ตอนแรก
นี่นะครับเพื่อน
ไม่มี ไม่มีใครร้านไหนเจ้าไหนรับทำ
ๆอืม
พวกผมเลยรวมตัวไปเปิดโมนครับ
อ
เมื่อก่อนือ่ะอาจจะแพงนิดนึงก็หมื่นกว่าบาท
ม
แต่ปัจจุบันนี้เขามีโมนแล้วสมาชิกไปหาได้เลยประมาณอยู่ที่ประมาณแปดพัน
อืม อืมครับผม
ครับผม
อ่า ไล่ข้างต่อไปดีกว่า อ่ะ เอาที่กระจกก่อน อันนี้คือเป็นครอบหรือเปล่าเบนซ์
อ่า เป็นเป็นครอบครับ ครอบได้เลยเป็นฝาครอบกระจกลายคาร์บอนครับอ่าฮะ อันนี้จากงานร้าน
อ๋อ
พี ทู ครับผม
อ๋อ ร้านเบนซ์เองนะแพงไหมเบนซ์
ครับผม อ่า อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ
ทั้งได้คู่เลยใช่ไหมครับ
ได้คู่เลยครับ ก็จะครอบครอบของเดิมทับได้เลย
อืม
เป็นกาว สาม เอ็ม ติดเนียนๆครับ
อืม ครับ แล้วก็กระจกด้วยใช่ป่ะ
เงาเงากระจกอ่าครับ ผมเปลี่ยนเป็นเลนส์ฟ้าตัดแสง
อ่ะเป็นฟ้าตัดแสง
อ่า มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย อ่า อันนี้เป็น
อ๋อ
rare item แล้วครับ คือตอนนี้หาไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อาจจะต้องสั่งญี่ปุ่นแล้ว แต่นี้พอดีของผมมันไม่ใช่ไม่ใช่งานญี่ปุ่นแท้
อืม
อ่าแต่ผมหามาตรงรุ่นได้
อ๋อ อ่า สวยมาก แต่เราก็เออเพื่อถ้าใครสนใจก็สั่งเบนซ์ได้ใช่ป่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเป็นแร่แล้ว
ไม่มีแล้วเหรอหายากใช่ป่ะ
อ่า ครับผม
โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูที่ fitment ด้านข้างดีกว่า เพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะ คือรถเราอ่ะก็เหมือนจัดทรงด้วยใช่ป่ะ
ครับผม
เราจัดทรงด้วย strut ป่ะอันนี้
อ่า เป็นโช้ค H D S Spec ครับ
อ่า
ครับผม
เอสเปค ตัวสีแดงใช่ป่ะครับ
สีแดงครับผม
อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
อาจจะมองไม่เห็นครับผม
ไม่เห็นเป็นไงบ้าง feeling
ดีกว่าโช้คเดิมติดรถครับเพราะว่าของเดิมติดรถอาการคือจะย้วยและโยนคนนั่งเนี่ยนั่งหลังเนี่ยแถวสองแถวสามเนี่ยเวียนหัวแน่นอน
อืม อืม อืม
แต่เนี้ยผมว่าหนึบแล้วข้อดีคืออย่างพวกผมชอบแนวเตี้ยก็สามารถปรับขึ้นลงได้และอ่อนแข็งได้อีก
อืมอัน อันเนี้ยเราปรับลงประมาณกี่นิ้วเนี่ยเป็น
อ่าฮะ ไม่อ่าบอกเป็นนิ้วไม่ถูกเป็นหน้าประมาณสองนิ้วสอดนิดๆอ่าสองนิ้วอ่า
นี่นะครับ อ่าสองนี่สองนิ้วสอดนะครับสองนิ้วสอด
หลังประมาณสามนิ้วนิดๆอันนี้ใช้งานครับอ่าไปได้ทุกที่ผมการันตีถ้าระดับนี้ไปได้ทุกที่เลย
สามนิ้วนิดๆอ๋อ อ่า ไม่มีคูดไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีโคตรครับผม
อ่า ครับ สวยๆเลย ก็ H-Drive ก็ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
อ่าตรงรุ่นตรงรุ่นเลยตรงรุ่นดีครับ
เป็น อ่า ครับผม แล้วก็ด้วยยาอ่า ล้อ ล้อยาง อันนี้เป็นล้อ
อ่าล้อเป็น W Work Emotion สี่อาร์
W Work อ่า
ย้อนยุคผมเล่นชอบแนวเรโทรเร็วเก่าแนวยุค
ครับผม
เก้าสิบอ่า
อืม นี่นะครับ ขอบสิบเจ็ดเนาะ
จำเก้าสิบเจ็ดครับ
อืม
เจ็ดกว้างเจ็ด อี ที สี่สองครับ
อืมครับ
อ่าฮะรัดด้วยยางคอนติ
อ่า คอนตินะ
เอ็นซี หก สองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดครับ
อ๋อ อืม
ก็มีเปลี่ยนจานเบรกนิดหน่อยเป็นจานเซาะร่อง
อ่าด้านใน ด้านในเป็นจานซ้อนร่อง
เอ็กซ์พีเอส อ่าครับผม
ของอะไรเอ่ย
เอ็กซ์ พี เอส ครับ
เอช เค เอสอ๋อ
X พี เอส X X พี เอส
X X พีเอสอ๋อครับผม
X พี เอสอ่าครับผมแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเป็น Nexter
Nexter สีแดง
อ่าส่วนปั๊มเบรกผมพ่นสีเอา
อืมพ่นสีเอา
อ่าฮะสาย
อ่า ก็เป็น
ดีไอ
ดี ไอวายของเราเนาะ
วายสายดี ไอ วาย อ่าครับผม
อ่า นี่นะครับ เพื่อนๆก็ดูก็ ก็สวยนะครับ อืม ประมาณนี้ขับง่ายๆเนาะสบายๆไม่ต้องกลัวติด
ครับผมสบายสบาย
ไม่จงไม่จำอะไร แล้วก็ขอบสิบเจ็ดพี่ว่ากำลังดีเนาะ
ใช่ครับกำลังสวยดี
อืม ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้าน อ่ะอันนี้สเกิร์ตด้วยใช่ป่ะ
ด้านข้าง สเกิร์ตครับก็ของเดิมจะไม่มี
อันนี้คือเราใส่สเกิร์ต
จะไม่มีด้านข้างก็ใส่สเกิร์ตปิดด้านข้างนิดนึงเพราะว่ารุ่น Sienta เราครับรุ่นนี้จะชายล่างมันจะเห็นชัดไปหน่อยมันจะมีเหล็กชายล่างจะเห็นชัดก็เลยใส่สเกิร์ตปิดปิดไปนิดนึง
อ๋อ อืม อืมนี่นะครับ สเกิร์ต อันนี้สเกิร์ตคือสั่งจากร้านไหน
อันนี้งานบ้านเราครับร้านทั่วไปครับแต่ทรงผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไปขอขอแยกซื้อซ้ายขวามาปกติเขาจะขายทั้งชุด
อ๋อ อ๋อ
ส่วนใหญ่จะไม่มีแยกขายครับจะเป็นทั้งชุดเลยหน้าหลังรวมสปอยเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแยกอย่างเงี้ยไม่ค่อยร้านไม่ค่อยมีขายใช่
อืม อืมอืมอืม อ๋อ ไม่ค่อยขายเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ด้วยป่ะ พี่เห็น อันนี้คือเป็นครอบหรือป่ะเบน
อันนี้เป็นครอบครอบครอบมือเบ้าครับเบ้ากันรอย
อืม
อ่าเป็นดำด้าน
อืม
อันนี้จากงานร้านผมเอง พี ทู ครับผม
อืม แพงไหมเบน
ไม่แพงครับอันนี้หกหกร้อยครับเจ็ดร้อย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 
หก คู่หนึ่งใช่ป่ะ
อ่าสี่ประตูครับ
สี่ประตูเลยเจ็ดร้อยอ่า
ครับผม
เพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องเบนซ์ได้เลยนะครับ
อ่า ครับผม
มาดูที่ fitment ล้อหลังอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่
สามนิ้วนิดนิด
เบนซ์บอกสามนิ้วนิดๆนะ ประมาณนี้นะ
อ่า
อ่า ก็กำลังสบายๆนะครับเนี่ยสามนิ้วนิดๆ
ไม่กระแทกไม่ติดครับผม
อ่า แต่ด้านหลังเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนาะ
ไม่ได้ทำครับผมเดิมหมดเลย
ก็คือใช้จานเดิมเบรกเดิม
จานเดิมเบรกเดิมหมดเลย
แล้วตัวสเปคล้อเท่ากันไหมหน้า
เท่ากันครับหน้าหลัง
หน้าหลังก็คือกว้างเจ็ดนิ้ว
กว้างเจ็ดนิ้ว อี ที สี่สอง
อืมครับผม
ครับผม
โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ อืม วันนี้บรรยากาศดีหน่อยนะครับ แดดก็มีนิดนึง นะครับ แต่มันอาจจะมีลมบ้างนิดหน่อย ช่วงโควิดนะครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าด้านหลังนะครับด้านหลังทำอะไรเพิ่มบ้างเบนซ์
ด้านหลัง อ่ะ ก็มีเปลี่ยนคิ้วตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
เป็นคิ้วตัวตัวนอกครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่า
เพราะปกติของเดิมรถอาจจะเป็นโครเมียม
อ๋อสีโครเมียม
อ่าแล้วก็มีโลโก้
โลโก้
ไฮบริดเพิ่มมา
อืม
อ่าก็มีสปอยเลอร์อ่า
ครับผม อ่าด้านนี้นะครับ
อันนี้เป็นทรง
อ่ะ ดูด้านข้าง
โมเนลิสต้า
โมเดลิสต้าครับผม
อ่าฮะ ก็คือมันจะยาว ถ้าถ้างานบ้านเราบางงานมันจะเป็นสั้น ซึ่ง
อืม
อันนี้อันนี้ยาวคือขนาดที่ถูกต้องครับ
โอเค
แล้วก็มีเปลี่ยนเป็นเสาขี้ฉลาม ปกติจะเป็นเสา
อ่านี่เสาฉลาม
ตั้งเฉยๆ อ่า
อ่า
ก็เพิ่มความสวยงามครับ
อืม อันนี้คือใช้กาว สาม เอ็ม ติดปะ
เก้าสาม เอ็ม ติดครับ อันนี้ก็จาก
คือ
พี ทู เหมือนกันครับ
อ๋อ พี ทู เหมือนกันนะโอเค
พี ทูครับ พี ทู
แล้วอย่างตัวตัวแก๊ปหลังเอ่อโมเดลิสต้าเนี่ยคือมันเป็นสี
ครับผม
two-tone อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าจริงๆ
มา
ตามหลักเป็นสี two-tone อย่างเงี้ย เป็นดำกับตามสีตัวรถ
อ๋อ อ๋อ
อ่าฮะ อันนี้ผมติดมานานแล้วสีมันอาจจะเพี้ยนนิดนึง เพราะว่าตากตากแดดมา
ก็ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเราใครชอบแบบ
ใช่ใช่
Kevlar คาร์บอน Kevlar ก็เอาไปหุ้มอย่างนี้ได้ใช่ไหม
เอาไปหุ้มใช่ใช่ เคยมีที่ไปหุ้มกันอยู่ครับผม
อ๋อ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ยังโอเคอยู่
ไม่ต้องเจาะตัวรถครับพวกนี้เดี๋ยวนี้ใช้กาวสามเอ็มติดอย่างเดียวเลย
อ่ากาว สาม เอ็ม ติดแป๊บเดียว
ใช่ ใช่ สกงสเกิร์ตอะไรไม่มีเจาะ
เดี๋ยว พีทู จัดให้
<laughs> อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีไม่ได้ขาย
แพงไหมแพงไหมอันนี้
ปกติอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันสามร้อย ครับ รวมทำสี
อ๋อโอเค
ราคาท้องตลาดทั่วไปครับผม
โอเค ประมาณนั้นนี่นะครับ นี่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะลงรายละเอียดร้านมาให้ด้วยนะครับ พี ทู Racing Shop นะครับ ส่วนไฟนี้ก็เป็นเป็นไฟสต็อกเลยเนาะ
ของเดิมของเดิมเป็น แอล อี ดี มาเลยครับผมก็มีไฟถอยนิดนึงที่ผมแอบเปลี่ยนหลอด เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแอล
อ๋ออ่าด้านในนะ
อี ดี ไฟถอยกับไฟเลี้ยวเอ้ยไฟถอยไฟถอยอย่างเดียว
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย
อ่า
ส่วนพวก light bar พวกนี้มันมีมาแล้วครับ มันเป็นของเดิมโรงงาน
อ๋อ ครับผม
รุ่น V
อืม ดูด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ แต่ก็คือเป็นพ่อบ้านสายซิ่งอ่ะ คือแอบเปลี่ยนท่อด้วยใช่ป่ะ
อ่ามีท่อครับ
ท่อด้านล่างนะ
มีท่อด้านล่าง
นี่
ก็เป็นเน้นเงียบอะครับ ก็เป็นไส้ย้อนงาน
อืม
Auto by Gate ครับก็มีเปลี่ยนพักกลางกับปลายนะฮะเน้นครอบครัวไม่เอาลั่น
อ๋อ อืม
เน้นอ่าแต่เพิ่มสมรรถนะรถให้ดีขึ้น
ไม่เอาลั่นมากนะ
อ่า
อ่า
เราเน้นเน้นเพิ่มเพิ่มกำลังนิดนึง
แพงไหมท่ออันนี้คือปลายอย่างเดียวใช่ป่ะ
ปลายอย่างเดียวประมาณ สามพัน เกือบ สี่พัน ครับ ไม่เกินนี้ แล้วแต่ทรงแล้วแต่รูปร่าง
อ่า
แล้วก็พักกลางอีกประมาณ สามพัน
อ๋อ อ่าฮะ ก็คือเราทำพักกลางหลังแคทอย่างนี้ป่ะ
อ่า ใช่ครับพักกลางตัวกลางเลย อ่าฮะ
อ่าแล้วก็
ของเดิมแคทเคิร์ดอะไรเราไว้เดิมหมด
อ่าพอเดี๋ยวไฟโชว์นะไปยุ่งกับแคทมัน
ครับผม ใช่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  อันนี้กำลังดีกำลังดี
นะ ก็ประมาณนี้ด้านนอกนะครับสวยๆเลยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องหน่อยดีกว่าว่าเบนซ์ทำอะไรไปบ้างนะ
ครับผม
รบกวนด้วยนะครับ
ครับผม
เงามากค่ะฝาคาร์บอน
โอ้นี่ เป็นดีครับตากจอตากแดดตลอดยังเงาอยู่ถือว่าผ่านครับ
อ่า
อันนี้ก็ห้องเครื่องเดิมๆ ปกติจะมีฝาครอบอะไรอย่างนี้ผมก็มีค้ำ
อ่า ครับ
ซี โอ อี
อันนี้พี่ใช้อยู่แบรนด์นี้ของของเบนซ์เหมือนกัน
อ่า อ่าครับผม
เจ้าของชื่อเบนซ์เหมือนกัน
ใช่เบนซ์เหมือนกันชื่อเบนซ์เหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้ครับ
อืม
เป็นค้ำหน้า อันนี้
อืม อันนี้
ได้มาจากแอดมินไต้หวัน Sienta ไต้หวัน อ่า อันนี้เขา
อ๋อ
สั่งเขานะ เขาไม่ได้ให้ฟรี
อ่าเดี๋ยวนะก็คือก่อนหน้านี้มันจะไม่
ไม่มีครับ
มันโล่งๆเลยใช่ไหมก็
ตรงนี้รุ่นนี้จะโล่งๆเลย
อ๋ออ่ะสั่งได้ปะเนี่ย
ใช่
สั่งเบนซ์พีทูได้ปะเนี่ย
ต้องติดต้องติดต่อติดต่อทางนู้นเองเลยครับ ไม่ไม่ไม่
เราออเดอร์ตรงเลยใช่ป่ะ
ใช่ออเดอร์ตรงได้ครับ
อ๋อ ครับแล้วทำอะไรเพิ่มไอ้พวกนี้คืออะไรบ้างเนี่ย
เราก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนท่อน้ำเป็นสีนะครับเพิ่มกาวาย
อืม อืม
อ่า ก็มีกล่อง
อ่ากล่อง
balance ไฟตัวใหม่ของ อี ซี ยู Shop นะครับ iBoost iBoost ก็จะตรวจสอบค่าวัดแบตอะไรได้บนมือถือเลย
อ๋อ
ค่า ซี ซี เอค่าแบตอะไรเงี้ยครับ
อืม
เช็คได้อ่าต่ำกว่า
ครับ
ซี ซี เอ ต่ำก็มีการแจ้งเตือน
อืม
ก็มีเปลี่ยนไส้กรองอากาศเป็นกรองแผ่นนะครับ Data Tech
ตัวตัวไหนเอ่ย อ๋อด้านในเนอะ Data Tech
อ่าในกรองอ่า เป็น Data Tech อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็พวกน็อตนี่เป็นน็อตครอบนะครับ ผมสาย ดี ไอ วาย น็อตครอบ
ที่เป็นสี
ใช่ใช่ที่พวกใช่ใช่ครับไม่เราไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะ
สีทองทองนี้ใช่ป่ะ อ๋อ
เราเอามาครอบ
อ๋อ
อือฮึ
อืม ครับ อ่าเราเราเป็นสาย ดี ไอ วายจริงๆแหละ
ใช่ดี ไอ วาย ใช่ ดี ไอ วาย ใช่ครับก็ทำท่อดักอากาศอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่าของเดิมจะไม่ใช่อย่างนี้อ่ะฮะ
อืม
แล้วรถผมก็ก็เปลี่ยนหัวฉีดอะไรครับ เปลี่ยนหัวฉีดใหญ่เติม อี แปดห้า
แล้ว
แต่แต่รถผมมีข้อแม้รถผมมี
อ๋อครับ อ่ะ
แอล พี จี ด้วยครับ
จริงเหรอ
จริงครับวิ่ง แอล พี จี ด้วยครับ
อ๋อวิ่ง แอล พี จี ด้วย
พลังงานสองระบบครับ
อ๋อ
อยากแซดก็เปลี่ยนเป็นน้ำมัน ใช้งานก็ แอล พี จี ได้ครับ
<laughs> แล้วจุกจิกไหมแบบ
ไม่จุกจิกครับใช้มาส่วนตัวรถรถคันนี้ใช้มาวิ่งมาประมาณแสนสามแล้ว
อืม โอ้
แต่แก๊สอ่ะเพิ่งมาติดตอนเจ็ดหมื่นโลก็เท่าว่าตอนนี้วิ่งมาประมาณแปดแปดเฉพาะแก๊สอ่ะประมาณสักห้าหมื่นโล
อ่า
ไม่มีปัญหาอะไรครับ service ตามตามระบบ
มีปัญหาเลย
อ่ะฮะเพราะแก๊สสมัยเนี้ยผมแนะนำได้เลยว่ามันจูนกับ
อืม
อี ซี ยู หลักแหละครับ
อืม
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปวิ่งเทียบเท่าน้ำมันครับ
อืม อืม
อือฮึ
แล้วนอกจากนั้นเราทำอะไร เรามี remap หรือว่าอะไรเพิ่มป่ะ
อ่า อันนี้ผมไม่ได้ remap เลย ผมจะไม่ไม่ยุ่งกับภายในภายในเครื่องหรือสมองแต่มีเจ้า
อ่า
อ่า ตัวนี้ตัวเด็ดของของ Sienta เลยวี
อ่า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 ตัวนี้
วี ที ไอ
อ๋อ
วี วี ที ไอ Super Torque
ยังไงเอ่ย
ตัวนี้ครับจะมามาปรับการเปิดของ
สองตัวนี้ใช่ไหมสองตรงนี้อ๋อ
อ่าสองตัวนี้ครับไอดีเสียของ ของอ่า ไอดีเสียครับ เพื่อให้เพิ่ม torque
อื
Sienta เราเนี่ยส่วนมากอะถ้าคนเคยใช้คนเคยขับอาจจะรู้ว่ารอบมันจะโอ้โหวิ่งเลยรถไม่ไปอืดรถหนัก
ม อืม ครับ
เจอเจ้า วี วี ที ไอ แต่งเข้าไปครับ torque มาตั้งแต่รอบตามตานี้หมดปัญหาเรื่องอืดไปเลย คนนี้ว่าอืด Sienta อืด Sienta อืดเจอสองตัวนี้เข้าไปใส่เลยครับ จบครับ
อ่า
อือแน่นอน
วิ่งดีขึ้นเลย
วิ่งดีขึ้น อันนี้พี
ใช่ไหม
ทู ครับ พี ทูจัดให้
พี ทู พี ทูโอเค พี ทู จัดให้ได้หมดเอาจริงๆโอเค
พี ทูจัดให้ครับอันนี้
ประมาณนี้ โลโก้อีกครั้งนะครับ อันนี้โลโก้อีกครั้งโอเค
แล้วก็
ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องก็ สวยดีเหมือนกันนะครับปกติมันจะมีฝาครอบปิดใช่ไหม
ประมาณนี้ มันจะมีฝาครอบฝาครอบปิดไปเลยอ่า
แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะอ๋อ
อ่าใช่ครับ อันนี้ผมเอาฝาครอบออก
อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านใน
ดูด้านใน
ด้านในก็แอบซิ่งอีกแล้วไปทำอะไรเพิ่มเนี่ย ขออนุญาตนะครับ
อ่า
อ่า
ข้างใน อ่าข้างในก็ของผมก็มี
อันอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือ
อันอันกล่องคันเร่งไฟฟ้าครับอ่าของ
อ๋อ
Jumper Hot พีทู
อืม
จัดให้อีกแล้วอันนี้
<laughs> มีดูจัดให้
อ่าคือเน้นใช้งานเราไม่ต้องเน้นราคาหรืออะไรเราเน้นคุณภาพ
อ่าแพงไหมตัวหนึ่ง
นะฮะ ก็ ตัวหนึ่งอยู่ที่ สองพันถึงสองพันห้าร้อย ครับ
อ๋อครับตรงรุ่นเลยเนาะ
อือฮึ ตรงรุ่นครับปลั๊กตรงรุ่นครับค่าตรงรุ่นแล้วมีเกจแคก
อืม
ซี จีหนึ่งตัวอ่าไว้เช็คความร้อนเช็ค
อ่าซี เอจี
อากาศอะไรนิดหน่อยเช็คได้หมดใช่ครับ
เช็คได้หมดทุกอย่างเลยใช่ป่ะ อืมครับผม
แล้วก็มีเปลี่ยนจอเป็นจอสิบนิ้ว
อ่าจออ้าวแล้วเมื่อก่อนมันเป็นยังไงเอ่ย
เป็นเป็นจอ built-in ครับ มันจะเล็กกว่านี้อ่าฮะ
มันมันมันจะเหมือนแบบ
พอดีพอดี
อ๋อพอดีเลยใช่ป่ะแต่อันนี้มันคือเหมือนจะ
ไม่เกินอ่าครับ ใหญ่ขึ้นเลย
อืม
ครับผมเข้ารูปแล้วก็มีเปลี่ยน
อ่า
ตรงคอนโซลสีส้มๆอะครับ จริงๆรถบ้านเราจะไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ
ครับ ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ อันนี้กับข้างนู้นแล้วก็ในลิ้นชักจริง
อ๋อ อ๋อ
ๆ ตัวบ้านเราจะเป็นสีเงิน อันนี้จะเป็นสีส้มเป็นของญี่ปุ่น
อืม อ๋อครับ
ครับผมก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยนแต่ไม่ได้ยกคอนโซลมา แค่นี้
อืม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 
ครับผม
ก็ประมาณนี้เนอะแล้วก็แล้วก็อ่ะหัวเกียร์โอ้โห
ประมาณนี้ หัวเกียร์หัวเกียร์ดราก้อนบอล อ่ายอดฮิตเลยตอนนี้
เออ นึกถึงสมัยเด็กเลยเนี่ย
เจ็ด speed เจ็ด speed ก็ต้องมีเจ็ดดาวครับ
<laughs> อ๋อโอเค
อืม
อันนี้คือ เรา ดี ไอ วาย เองเหรอหรือว่ามันมีขายตามท้องตลาด
มีขายครับมีขายตาม Lazada อะไรพวกนี้พี่
อ๋อโอเค
จะเอากี่ดาวเลือกเลย
<laughs>
มีหมดมีหมดแล้วก็มีกระจกซูม
เออเออเออแปลกดีเนาะอ่ะกระจกซูมด้านบนนี้
กระจกซูมครับผมซูมสีขาวครับผม
เป็นสีขาวด้วยโอเคประมาณนี้
ก็ พี ทู จัดให้แปลงขานิดหน่อยครับ เพราะว่าถ้าไม่แปลงขามันจะไปติดมันบังแดด
อ๋อ
คนคนทั่วไปใส่กันอ่ะ ก็คือเขาจะไม่รู้เขาจะใส่เลย ใส่เสร็จปุ๊บ กระจกจะขึ้นไปข้างบนสูง
อืม
ทัศนวิสัยการมองจะเปลี่ยนแล้วก็
อ่า
บังแดดอาจจะติด อันนี้ผมก็เลย
อ๋อ
mix ดี ไอ วาย นิดหน่อย
อ่าโอเคก็ถือว่าสวยมันมีหลายสีเนาะใช่ป่ะนอกจากสีขาว
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับผมเลือกตามสีตัวรถ
โอเคแล้วนี่สุดท้ายอันนี้ใช่ป่ะเบาะ
อ่าเบาะบาย เบาะบายวอก้าครับผม
เบาะอ่า คู่เลยนะ
คู่เลยครับ
ก็ คือที่บ้านว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าครับ
เป็นเบาะแต่งซิ่งมากเลย
ไม่ว่าครับ เพราะภรรยาไม่เคยนั่งหน้าอยู่แล้วครับ
อ๋อนั่งกับลูกด้านหลัง
นั่งหลังตลอดครับ
อันนี้ก็เป็นเบาะพิเศษนะครับอันนี้
อ่าอันนี้เบาะ โอ เอ็ม พี ครับเบาะลูกก็ โอ เอ็ม พีอ่า
<laughs> เออโอเคเฮ้ยพี่ลืมด้านหลังมีค้ำอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่า
อ่ามีค้ำครับผม
ลืมเลยสุดท้ายนี่ โอ้ใส่ซิ่งจริงๆอ่า
ข้างหลังก็มีค้ำค้ำจากพี่แจนซีบาร์นะครับ
ครับนี่นะครับ
เป็นตรงรุ่นไม่ต้องมาเจาะตัวรถเลย ยึดกับหูเวลเดิมได้เลย
อ๋อยืดหูเบลเลยเออก็ดีนะไม่เสียรถเนาะ
ใช่ใช่ไม่ต้องเจาะรถให้เสียครับใช่ผมแล้วก็เบาะแถวสามขึ้นมาหัวไม่ติด
อื
อือฮึแต่พอดีอันนี้ผมทำตรงผมไม่ได้ผมแต่จริงๆอะมันจะทำหลบนิดนึง
ม อืม
ครับผม
แพงไหมเนี่ย
ประมาณหนึ่งพันบาทครับ
อ๋อเออดีดีดี
ก็มีจะเลือกเป็นสีเงินหรือไดอะไรมีหมดครับ
อืมดีมากดีมาก
ครับผม ก็มีตะข่ายอะไรพวกนี้เพิ่มเติมจริง
ตะข่ายเพิ่มมา
อ่า Sienta ครับเบาะเออพูดถึงเบาะแถวสามเลยมันซ่อนอยู่ในเบาะแถวสองนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งบางคนยังไม่รู้
อ๋ออยู่ด้าน ด้านล่าง
ดึงขึ้นมาเฉยๆดึงขึ้นมา
อ๋อครับ
อ่าฮะ อันนี้คือข้อดีของเซนต้า
แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ
ผมไม่เคยใช้
อ่า
<laughs> ครับผม
โอเคก็ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าแต่งเยอะนะรถเราเนี่ย เอาจริงๆเออก็ถือว่าเป็น
ก็เยอะพี่
Sienta ซิ่งแล้วก็เตี้ยในระดับที่แบบขับสนุกขับสบายเนาะ
ใช้งาน ใช่ครับใช้งาน
เออมาสุดท้ายกันเลยดีกว่า
ครับผม
ก็อยากจะให้เล่าถึงความประทับใจดีกว่าเนาะจากการใช้ Toyota Sienta คันนี้ของเราเป็นไงบ้างบอกความประทับใจเพื่อนๆฟังหน่อย
ผมว่ามันเป็นรถครอบครัว
ครับผม
ที่แต่งก็ได้หรือเอามาใช้งานก็ได้นะครับผมว่าดีเลย
อืม
ข้อดีของมันคือประตูสไลด์
อ๋อครับผมสองข้างเลยปะ
อ่ะฮะ สองข้างเลยเป็นไฟฟ้าตัว
อ๋อ
V นะครับจะเป็นสองข้างอ่ะฮะ
ครับ อืม
ก็ไม่จุกจิกครับโตโยต้ารู้ๆกันอยู่ยังไงก็โอเคแต่ว่าบางคนอาจจะซีเรียสว่ามันเป็นรถอินโดก็ต้องยอมรับนิดนึงมันอาจจะมีอะไรที่ก็ตามให้อินโดกับไทยก็รู้ๆกันอยู่
อืม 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 อืมอืม
แต่ถามว่าโอเคครับใช้งานมาดีเลยไม่มีปัญหาสี่ปีนี่แสนกิโลผมไม่มีปัญหาที่แบบต้องซ่อมหนักอะไรก็ service ปกติถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองถึงระยะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับดีครับ
นะก็ก็ถือว่า happy
happy เลย
เออ
คุ้มค่ามากที่ซื้อมา
ก็คือแต่งซิ่งได้ด้วยแล้วก็ใช้งานใช้งานกับที่บ้านอะไรเงี้ย
แต่งซิ่งได้ด้วยใช่ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไปเที่ยวก็ได้
เออพาลูกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม เราก็เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดด้วยคันนี้
ใช่ใช่พาลูกน้อยไปลำปางไปเชียงใหม่มา
อืม อ๋อครับก็
ก็ไม่เหนื่อยครับขับปกติ
อืม
สนุกดีแอร์เย็นเพลงเพราะ
อ่าครับผม
รถนุ่มนวล <laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็พี่จะให้เราเล่าถึงแผนในอนาคตเราจะทำอะไรเพิ่มกับคันนี้ไหม
ครับผม แผนในอนาคตนะครับ
อืม
อาจจะมีเปลี่ยนสเกิร์ตข้างอะไรอย่างนี้เขามีอัดถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเปลี่ยนเบรกบ้าง
อืม อืม
อ่าอัพเบรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอัปเกรดเบรกเนาะ
ครับผม
ก็เปลี่ยนเป็นปั๊มเลยอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่าเปลี่ยนเป็นปั๊มเลยใช่อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า
ครับผม
ครับผม สุดท้ายละอันนี้
ครับ
อ่ะ ให้เรา present ร้านตัวเองนิดนึงนะครับ
อ่าก็ผมนะครับเป็น พี ทู Racing Shop นะครับปกติก็จะรับอ่าปกติทำงานประจำก็วันหยุดหรือหลังเลิกงานก็จะรับตกแต่ง Sienta ครับ Sienta โดยเฉพาะทำเฉพาะ Sienta โดยเฉพาะเลยครับอ่าฮะเป็นอาชีพเสริมเป็นเป็นความสุขส่วนตัวที่ชอบอ่าก็เลยทำครับ
อืม อืม ครับ
ก็สนใจก็ลองดูได้ในเพจพี
ร้านร้านพี
ทู
ทู Shop
Racing Shop
อ่า พี ทู Racing Shop เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับ
search Facebook ได้เลยครับผม เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ครับ เก้า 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 สอง สาม หกครับผม
อืม มี ไลน์ ไอ ดี อะไรไหม
อ่าดูเข้าไปดูในเพจได้เลยผมจะ add รายละเอียดไว้หมดเลยชื่อที่อยู่
อ่า
ไลน์ ไอ ดี ติดต่อได้ยังไงครับรายละเอียดมีหมดครับผม
โอเค ก็เดี๋ยวพี่เอ่อใส่ท้ายคลิปไว้ให้เนอะเป็นรายละเอียดของหน้าเพจเรานะครับ
ได้เลยขอบคุณมากครับ ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณน้องเบนซ์มากที่ให้เกียรติมาถ่าย
ครับผม
อี พี แรกของปีนี้ <laughs> นะครับสำหรับช่องพี่
ครับผม
นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับน้องเบนซ์ครับ เดี๋ยวให้ดูรถอีกทีนะครับ อืม อ่า ก็ใครเจอรถน้องเบนซ์ทักทายกันได้นะครับ สั่งคงสั่งของได้นะครับ น้องเขารับเฉพาะ Sienta โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรถ Toyota Sienta แต่งสวยคันนี้นะครับ เพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive by เต้ยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ